<coughs> เขาเรียกว่า กระแอม
กระแอมไอ
อืมอืมอืม
โอ้โห
สุดยอดแห่ง
ชิบหาย
เชียงกังวล
อันนี้ตัดแล้วยัง
ยัง
อ่ะ
โอ้
โอ้
ต้นก่อนไง
เราก่อนใช่ไหม
ใช่
ชิบหายแล้วจ้า เอาเลย
ตี
เข้า
ของมึงข้างล่าง
เอาทิ้งไป
ไอออมเนี่ยของมึงหมดเลย
เออเอาวางไว้ก่อนเพื่อน
ตีแวน
เท่าไหร่เข้าดีครับ
สิบสาม ไม่มีไร
ไม่มีเลยสตาร์สตาร์จู
เอาเลย
ไม่ไม่ทีละทีละอัน
อืม
ที่เราโชว์
โอเค
ทิ้งหนึ่ง
โอ้ยพวกคุณคนรีบ
เก้าพัน
มิด
ไม่มีครับสิบสี่
เข้าเข้าโอ้สแตนอีกแล้ว ชิบหายละกูต้องไล่มันจริงอ่ะเนี่ย ตีตี
เข้าเข้าเข้า
ไม่มีไร ไม่มีไร
ลาแวน
โอเคผ่านเลย
ผ่านผ่านจบ ไลท์ สไตล์
อือหือ เฮ้ยเฮ้ย
อืมสิบสี่
ไม่มีอะไร
สองหกเดี๋ยวมันมีสกิลคาร์บาร์เก็บหนึ่ง
อืม
เลือกมาหนึ่งตัวครับ
อ่าฮะ
ติดชัก บวกหมื่นบวกห้าพันจากเทคฐาน
โอเค พี จี
จริงเนาะ
อืม
ไม่มีครับ
ครับผม
อันนี้ตี
โอเคก่อนโอ้ผ่านไปแล้ว
จบเทิร์นแล้ว
โอ้ยเราต้องทำอย่างนี้จริงๆเลยเนี่ย ไป
เอเซล
ว่าง เปิดห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า คอครับ สกิล ห้าพันเอ้ยเก้าพันเก้าพัน สกิลคนนี้ครับ ความฮอสโซ สกิล
เอ๊ะ เป็นบอลเลย
อืม กับเอา โอ้ไหนแดบชาโซ
อือฮึ นี่เห็นไหมใส่มาก็ได้เล่นตั้งตัวหนึ่ง
ถุย สิบเจ็ด vangaurd ตีแวน
เข้า
ห้าพันข้างครับฮิว
อืม
สแตนห้าพันข้างครับ
อืม
ไม่มีอะไรครับ
พลังแวนครับ
ที่แว่นสิบหก
ห้าพัน
เอ่อที่แว่น เก้าบวกเก้าไม่มีไม่มี
ไม่มีคี พลังแวนจั่ว
เอโดผ่านเลย
สแตนสแตนสแตนจั่ว สไตล์
อือหือ
โอ้มากี่มือกี่ใบตอนนี้
หกเอง
มันก็
ปิดแล้วสินะนั่นไง
ลงไปก่อนเลย
final turn กูแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ปึ๊บไหน ไม่ได้เลย เขาแค่มาสืบพันในช่วงเวลาแสนสั้น
อือหือ ยังไงก็ตายว่ะ
งานตีสกิลคอร์บาร์ครับ ยัดมือหนึ่ง
แวนฮิตเลย
เลือกมาหนึ่งใบ ติดชาร์จบวกห้าพันด้วย
แวนนี่เบาสุดปะยัง
อย่างแกวนแต่แต่ถ้าไปเรื่อยๆแวนก็จะเบาสุด เพราะว่ามันจะอยู่ที่ยี่สิบหกแต่ตัวนี้จะสแต็กเรื่อยๆ
อ่ะจิกะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งห้า
หมื่นห้ากับหมื่นห้าเป็นสามหมื่น
ใช่แล้วสี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่ง
สามได้
ดูก่อน <coughs> ให้หลังนี้
โอเค
ห้าพัน
โอ้ย
ที่นี่
อ่า
หลังหลัง
อ่าฮะ
ดอ
โอ้โห
หลังหลังข้างนี้
ตายละ ตายละ อย่างนี้ตายแน่นอน
จบ นี่เจ็ดบวก <coughs> เจ็ดบวกห้า เดี๋ยวนะเจ็ดเจ็ดสิบสี่สิบสี่บวกห้า
ยี่สิบสองเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวเจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่
สี่บวก สี่บวกห้ายี่สิบเก้า
สิบสี่บวกห้า บวกหมื่น
ยี่สิบเก้า อ่ะสองหมื่น
ตัวนี้กลับครับ ช้อนหนึ่ง หมายแดม เปิดต่อ สกิลเมื่อกลับชี้บวกห้าพันครับ หมื่นห้า ก็ โอเค อันนี้ยี่สิบเอ็ดครับ skill counter blast แล้วมือ
อุ้ย
เออ
โอ้ย
เฮ้ย จะตกแล้วจะตกแล้วมาทำดีให้มันตรงๆนี้
I'm sorry
ตั้ง
แผ่นดินไหวนะครับ โทษที
อันนี้บวกห้าพันด้วยต่อหน้า
อืม
เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบวกห้า
สามสี่
ใช่ไหมเรื่อง อันนี้ยี่สิบเอ็ด
หมื่นห้า
โอเค อันนี้ตีครับ
ไม่มีไร
skill กลับกลับใต้กอง
อ่า
ชาร์จหนึ่ง ใส่แท็บหนึ่ง ก็มีตัวกลับห้าพัน skill ถอดสองครับ
อืม
ตัวลงจากมือ ติดชาร์จครับตั้ง สิบแปด บวกสองหมื่น
เข้าห้าพัน
โอเค แป๊บนึงนะต้องเอาชาร์จลงมือใช่ไหม อืม
โอ้
เลือกไปใช้ ไม่จำเป็นต้องติดแต่ skill มันต้องติดชาร์จไปตรงนี้
อ่า
ใช้พิธีใช้ไม่ใช้ชาร์จแต่ว่ามันกลับเพราะเป็นฝั่งติดชาร์จ
อ่าฮะ
กูลืมหยิบของลงมาแต่ช่างแม่งมัน
ถอดสอง
ไม่มี
ลงติดชาร์จบวกหมื่นครับ
อืม
ตั้ง เวนตี้
ได้
โอเค จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโกพลาดินกับเอ่อสไปบ
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้
ไปบูบี้
ราเธอร์นะฮะ สำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ติดตามแล้วกด subscribe ติดตามได้ช่องทางคือ Facebook เป็นการจีจีคิด
ขอบคุณสปอนเซอร์นะซีจานะครับผมที่สนับสนุนการ review ดีๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า
ใช่สำหรับคลิป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ